สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้วันที่ 11 กันยายน 2564 นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมาขอโชคขอลาภกันนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขธูปวันนี้นะครับ ผมกับอาจารย์หลอดนะครับ ได้ธูปมาขอแนวทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถือว่าเราก็มองไม่เห็นเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราลบหลู่ไม่ได้ นี่คือ จอมปลวกนะครับ จอมปลวกเล็กๆ อยู่ในสวนหย่อม ก็เลยมาขอโชคขอลาภจากท่านจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีจริงนะครับ ก็คือเลขธูปดอกนี้ หากพี่น้องท่านไหนเข้ามารับชมแล้วเห็นเลขธูปตัวไหนก็พิจารณาเอานะครับสำหรับแนวทางตัวเลขสำหรับวันนี้วันที่ 11 ขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับสำหรับแนวทางฮานอยทั้ง3นอยนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับ เอาไปพิจารณากันสำหรับแนวทางเลขธูปวันนี้ หรือจะหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 2564 หากเห็นตัวเลขตัวนี้ออกมาสวยงามก็ไปหยิบหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้ครับ ผมเองก็เช่นกัน เดี๋ยวตัวเลขออกมาผมก็จะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เหมือนกันครับพี่น้องผมถ้าหาซื้อได้มาแล้ว ผมจะเอามาให้พี่น้องดูในคลิปต่อไปนะครับ หากผมได้ลอตเตอรี่เลขธูปนี้มาแล้ว ผมจะเอามาให้พี่น้องดูในคลิปต่อไป นี่คือจอมปลวกนะครับ อาจจะมีโชคมีลาภกับฮานอยวันนี้ก็ได้ หรือมีโชคมีลาภกับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 64 นี้ก็ได้นะครับ เลขตัวแรกจะออกมาแล้วครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นเลขอะไรเอาก็ขอให้ลูกให้หลาน มีโชคมีลาภเฮงเฮงปังปังกับตัวเลขธูปดอกนี้ด้วยเถิดก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องคนแชร์หวย เป็นช่องที่นำเสนอ แนวทางตัวเลขจากเกจิดัง หลายๆอาจารย์หลายๆเกจินะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามาลงมาแชร์บอกต่อพี่น้องในช่องนี้ อย่างไรก็ดีนะครับถ้าเข้ามาแล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะนี่คือเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ หาซื้อลอตเตอรี่ สนับสนุนเพียงแค่ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องผม เลขตัวแรกออกมาน่าจะเป็นเลข2ครับ ตัวแรกน่าจะเป็นเลข2ครับพี่น้องผม กับจอมปลวกอยู่กลางสนามสวนหย่อมเลยนะครับ เนี่ยบริเวณสวน มีแต่หญ้าครับพี่น้องผม เดี๋ยวถ่ายไป กว้างๆแพนกล้องไปไกลก็ไม่ได้ครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันไปเห็น ป้ายของโรงงานอื่นๆเขา ก็ไม่อยาก จะเป็นเรื่องเป็นราวเดี๋ยวดราม่ากันอีกเนาะพี่น้องเนาะ เห็นป้ายบริษัทอื่นก็โอ้ไม่ดีใช่ป่ะท็อป เดี๋ยว ว่าลิขสิทธิ์กันอีก ก็ไม่อยากจะแพนกล้องไปให้ไกล เอาแค่นี้พอครับพี่น้อง เห็นตัวเลข2ชัดเจนครับ พี่น้องเห็นไหม เอาแนวทางวันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยปกติเอ้ยฮานอยพิเศษฮานอยปกติ ฮานอย VIP ครับ หรือ หาจับจองลอตเตอรี่ งวดประจำวันที่16กันยายน64นี้ไว้ครับพี่น้องผม ตัวเลขตัวที่2เริ่มเห็นริบหรี่แล้วพี่น้องผม จะเป็นเลขอะไรเนาะพี่น้องเห็นไหม จะเป็นเลข9หรือเลข8ครับไม่แน่อาจจะเป็นเลข8ก็ได้ครับ ใช่ป่ะ น่าจะ8ป่ะ เดี๋ยว ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง ดูกันไปเรื่อยๆครับลุ้นๆ ถือว่าเป็นเลขมงคลครับ ก็เลยมาจุดที่ จอมปลวกแล้วกัน เผื่อจอมปลวกจอมนี้ เขาให้โชคให้ลาภกับเราเนาะพี่น้องเนาะ เลข8จริงๆอ่ะ ดูแล้ว ชัดไหมพี่น้องโอ้กล้องก็ไม่ซูมเนาะ เลข8
เลขแปดเลขแปด
สวยสวยสวยอันนี้เนาะ
เรื่องเนี่ย สามสอง
เลขสวยเลขสวย28พี่น้อง2ตัวแรกมาแล้ว28ครับผม ถือว่าสวยครับผมเลขสวย เอาชัดเจนนะครับ เลขตัวที่2เป็นเลข8ชัดเจนครับผม ต่อไปลุ้นตัวที่3ครับ ว่าจะเป็นเลขอะไร28สวยงามครับผม2ตัวแรกมาแล้ว ให้พี่น้องดูชัดๆครับผม เลขธูปจอมปลวก เด็ดเด็ดฮานอยวันนี้11กันยายน64ครับ3นอย นอยพิเศษนอยปกตินอย VIP ตามหาซื้อลอตเตอรี่ต่อด้วยงวด รัฐบาลไทยงวดวันที่16กันยายน64ครับ
หัวขีดบ่เจ็ดกับสามนะหัวขีด บ่เจ็ดกับสามบ่เจ็ดกับสาม
ฮะ
หาเนี่ย เจ็ดจะบ่เจ็ดกับสามกับหาที่สามตัว
ลุ้นกันครับผม
ทำหัว
อย่างไรก็ขอให้ พี่น้อง FC ท่านไหนนะครับที่เข้ามาดูให้มีโชคมีลาภกับธูปดอกนี้ด้วยนะครับ เฮงเฮงปังปังให้ถูกรางวัลกันทุกคนครับผม ใครถูก ผมก็ดีใจด้วยนะครับ เอา เริ่มเห็นหัวแล้วพี่น้องผมตัวที่3มาแล้วจะเป็นเลขอะไรเนาะ
เลขห้าเลขเจ็ดเจ็ด
ฮะ
เจ็ด เจ็ด
7หรือ3เอาลุ้นพี่น้องผมจะหมดแล้ว ตัวที่3โผล่แล้วครับผม โอ้ยกล้องก็ไม่ซูมเอา
งามงามเลย 87
ดูชัดๆครับผม เลขอะไร
เจ็ดโอ้ผมเกิดงามเลยวะ
เลข7อ่ะ
เจ็ดงามเลยวะ
โอ้ ลงใส่จุดมันหาในถูกพอดีแล้ววะ
เลข7ครับ พี่น้องเห็นชัดเจนเนาะ3ตัวตรงๆครับ287 827 728ได้ครับผมตัดเล่น2ตัวตามใจชอบครับสำหรับแนวทางเลขธูปจอมปลวก ฮานอย3นอยงวดประจำวันที่11กันยายน64ครับตามด้วยรัฐบาลไทยงวดวันที่16กันยายน2564หาซื้อลอตเตอรี่กันไว้ขอให้ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมร่ำรวยเงินทองหมานๆปังๆกันทุกคนเด้อเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมหาลอตเตอรี่มาบอกพี่น้องในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ